สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องนี้นะคะป้าโอ๊ตฟังมาเมื่อวานนี้ ตั้งใจจะคุยให้ฟังตั้งแต่เมื่อวานนี้ ช่วงบ่ายนะคะ รอแดดร่มๆ ปรากฏว่าฝนเทลงมาจนถึงเวลาที่ป้าโอ๊ตไม่สามารถจะคุยได้นะเพราะโอ๊ตสอนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะ เก็บมาอีกหนึ่งวัน แล้ววันนี้มีเรื่องที่จะคุยก็ถัดไปอีก <laughs> คุณคุณที่ดูวิดีโอโบอยู่บ่อยๆนะคะ น่าจะเห็นใช่ไหมโบใส่วันที่เอาไว้ วันที่ที่คุยไม่เคยเป็นวันที่ปัจจุบันที่นั่งคุย วันที่ส่วนใหญ่ก็ผ่านๆไปนะ ชักแม่น้ำทั้งห้า เพื่อเกริ่น <laughs> เรื่องมีอยู่ว่าผู้หญิงที่หาสามีต่างชาติเนี่ยนะคะ สามีฝรั่งก็ได้ สามีที่ไม่ใช่ฝรั่งก็ได้ แต่ไม่ใช่คนไทยนะคะ มีวุฒิการศึกษาปริญญาตรีขึ้นไป เลือกไหมว่าผู้ชายที่จะเป็นสามีเนี่ย ต้องมีการศึกษาอะไร คำตอบของป้าโอ๊ตนะ เมื่อมีคนมาถามโอ๊ตก็จะถามเป็นรายบุคคลไป มีนะ มีน้องมาปรึกษาอยู่เรื่องการศึกษาของผู้ชายนี่แหละ ถามว่าเขาไม่ได้จบปริญญา ปริญญาตรี เป็นวุฒิที่ต่ำกว่าน้องผู้หญิงที่มาถาม เขาไม่ได้จบปริญญาตรี หนูไม่โอเคโอ๊ตก็ให้ข้อแนะนำความคิดเห็นของป้าโอ๊ตว่าก็อยู่ที่ตัวน้องแหละ ว่าน้องอ่ะพิจารณาอย่างอื่นด้วยไหม หรือน้องต้องเอาผู้ชายที่มีวุฒิที่น้องโอเคเป็นหลักก่อน ถ้าน้องจะเอาวุฒิการศึกษาที่น้องโอเคเป็นหลักก่อน น้องไม่ต้องไปดูคุณสมบัติอื่นๆเลย ให้น้องเลือกวุฒิการศึกษาเป็นอันดับหนึ่งก่อน ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีผู้ชายที่ติดต่อพูดคุยมาแล้วน้องรู้สึกว่าคนนี้โอเคสำหรับน้องนะ ไปนัดเดทกัน ก็น่าจะดี แต่ติดตรงที่ว่าเขาไม่ได้จบปริญญาตรี เหมือนอย่างที่น้องตั้งใจเอาไว้ว่า คนที่จะมาเป็นสามีฉันเนี่ย อย่างน้อยต้องจบปริญญาตรี เพราะฉันน่ะมีวุฒิมากกว่าปริญญาตรี น้องก็มาเอ๊ะ เขาก็ดีนะ ทุกอย่างดีอาชีพก็ดีนั่นนี่นู่น แต่เขาไม่มีวุฒิปริญญาตรีอ่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีหน้าที่การงานที่ดีก็ตาม แต่น้องยังติดใจว่าเขาไม่มีวุฒิปริญญาตรี พี่โอก็เลยบอกน้องไปว่า ถ้าอย่างนั้นให้เอาความต้องการของตัวเองเป็นหลัก เพราะเมื่อเราไปอยู่ด้วยกับเขาแล้วเราจะได้ไม่ฝังใจว่าสามีฉันเนี่ย ไม่ได้มีวุฒิตามที่ฉันอยากให้เขา มี <laughs> อย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องของบุคคลนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ จบปริญญาอะไรก็ตาม แล้วคุณจะเลือกสามี แล้วคุณมีความติดใจเป็นการส่วนตัวเองว่า สามีฉันเนี่ย จบน้อย ฉันรู้สึก ไม่ภาคภูมิใจหรือรู้สึกไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนนะ คุณก็ไม่ต้องเลือก เพราะคุณก็จะมีสิ่งที่ติดอยู่ในความคิดในใจของคุณอยู่นี่แหละ ให้คุณเลือกวุฒิการศึกษา แบบที่คุณอยากให้สามีอ่ะเขาจบ เป็นหลักก่อน แล้วคุณค่อยพิจารณา เรื่องอื่นๆ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ฉันไม่สนใจฉันไม่เกี่ยง ขอให้เขาเป็นคนดี ขอให้เขามีอาชีพแบบนั้นแบบนี้ที่ฉันมองว่าดี ขอให้เขาสื่อสารพูดคุยกับฉันรู้เรื่องเข้าใจกัน ฉันโอเคหมด แบบนี้ก็ได้เลยนะคะ ในเรื่องของวุฒิการศึกษาก็แบบนี้แหละ อยู่ที่ตัว คุณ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  ถ้าคุณติดใจ คุณก็ต้องเลือกผู้ชายที่จบวุฒิการศึกษาที่คุณโอเคก่อนนะคะ แล้วค่อยพิจารณาคุณสมบัติอย่างอื่น ค่อยไปนัดเจอนัดเดทก็ว่ากันไปนะคะ หลายคนน่ะ เขาไม่ได้เรียนเยอะ แต่เขามีหน้าที่การงานที่ดี แต่นิสัยเขาไม่ดี เป็นผู้ชายที่หยาบอะผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี คือพูดก็ไม่เพราะ เป็นนิสัยหยาบๆแล้วกัน คุณชอบไหมล่ะ ถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ผ่านอยู่แล้วไง ถึงแม้ว่าจะเรียนจบสูง แต่อย่างอื่นไม่โอเค แบบเนี้ยคุณก็ไม่ผ่าน เมื่อคุณจะเลือก ผู้ชายที่มีวุฒิการศึกษาระดับปริญญาขึ้นไปอะ แล้วคุณก็หาในเว็บข้อมูลนี้นะโป๊ได้มาจากเพื่อนของโบโอ๊ตคนหนึ่ง เขาก็มีวุฒิปริญญาสูงกว่าปริญญาตรีนะ เขาไปใช้เว็บ dating ของต่างชาติที่แบบเสียเงิน แล้วก็เป็นเว็บที่คนที่มาเป็นสมาชิกในเว็บ มีวุฒิอย่างต่ำปริญญาตรีขึ้นไป จะไม่มีวุฒิต่ำกว่านี้เลย ทางเว็บอ่ะเขาตรวจสอบหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ คือตรวจสอบนั่นหมายถึงสมาชิกต้อง ส่งวุฒิการศึกษาให้พิสูจน์ว่าจริงไม่จริง อันนี้คือสิ่งที่โบทคิดว่ามันเป็นการตรวจสอบ เว็บอ่ะจะตรวจสอบขนาดนั้นไหมไม่รู้ สิ่งที่น้องบอกมาก็คือ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่ มีวุฒิปริญญาตรีเป็นอย่างต่ำขึ้นไป แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ ดี คือน้องเขาก็พิจารณาว่าหน้าที่การงานของแต่ละคนที่เข้าไปดูเนี่ยเป็นหน้าที่การงานที่น้องโอเค เมื่อน้องเอามา นึกถึงว่า ถ้าฉันคู่กับเขาแล้วฉันมีวุฒิเท่านี้ฉันทำงานแบบนี้แล้วเวลาไปพูดคุยกับผู้คนแล้วเวลาคนเขาสอบถามแนะนำเออฉันมีงานการแบบนี้แล้วสามีเธอแบบไหน คือพอพูดไปแล้วตัวของน้องเองรู้สึก ไม่ละอายไม่อายอย่างเงี้ยคือไม่ได้บอกว่าหน้าที่การงานแบบไหนดีไม่ดีไม่ใช่นะอันนี้พูดถึงตัวของแต่ละคนถ้าน้องอยากได้แบบไหนน้องก็เลือกแบบที่น้องอยากได้นะคะ เป็นความสบายใจของน้องๆเองของคุณคุณผู้หญิงเองไงแล้วก็เข้าไปในเว็บที่มีเฉพาะกลุ่มคนแบบที่อยากจะได้ถ้าเข้าเว็บทั่วๆไปอ่ะมีผสมปนเปไปเยอะอ่ะ การที่เราจะเจอคนที่มีคุณสมบัติอย่างที่อยากได้ต้องมีวุฒิปริญญาตรีต้องมีวุฒิปริญญาโทต้องมีวุฒิปริญญาเอกเงี้ย ถ้าเป็นเว็บทั่วๆไปอ่ะจะหาได้ยากถ้าเป็นเว็บเดทสำหรับกลุ่มคนเหล่านี้ ยังไงคุณก็เจออ่ะหลังจากนั้นครูก็ต้องพิจารณาคุณสมบัติอื่นๆต่อไปไง บอกให้คิดนะคะถ้าใครที่เป็น แบบเนี้ยที่เล่าเออต้องเลือกอะว่าสามีในอนาคตของฉันอย่างน้อยต้องจบเท่านั้นเท่านี้เท่านี้ คุณก็ไป ปฏิบัติเอานะคะตามที่โบ๊ทพูดจบไปแล้วขอให้โชคดีกันทุกคนนะจ๊ะบายสวัสดีค่ะ